สวัสดีค่ะ ติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ โอ้ยเมื่อยหลายพ่อแม่พี่น้องป้องปายเอ้ย รอบที่เท่าใดก็ไอ้
หก
ฮะ
หกนี่
รอบที่6แล้วบ่
ว่าหันหา
โอ้6รอบแล้วพ่อแม่พี่น้อง
แปด อีกสองเที่ยว
อีก2เที่ยวว่าสั้น ได้6เที่ยวแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ โอ้ย มาเบิ่งค่ะพ่อแม่พี่น้องเนี่ยค่ะกองเข่า ขนสองมือก็แทบสิบ่อนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาไปเอามามารุ่นเด้อค่ะเด้อคุณ FC สุขุสุคนเอ้ย มาถ่ารุ่นเด้อค่ะเด้อ เขาก็ขอ อันนี้เป็นเขาก็ขอ6เด้อค่ะเด้อ
จะเมื่อย
นี่ค่ะ เที่ยวหนึ่งบ่ทันลงจากล้ออยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้หันใส่บ่หลายปานใดค่ะ รอบเมื่อกี้นี่ใส่หลายกว่านี้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง รอบนี้ป้าออนกะ เดินสำรวจเบิ่งค่ะ สุมุมของที่หน้าเนาะค่ะเนาะ ย่านว่าหลงเหลืออยู่เนาะค่ะเนาะ กว่าจะได้เป็นข้าวออกมาให้เราได้กินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่แหละค่ะ ชาวนาตัวจริงเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวมารอลุ้นนะคะว่า สีแล้วจะได้กี่กระสอบนะคะ เท่าที่ป้าออนขนมานะคะคิดว่า ข้าวนี้นะคะจะเยอะกว่าข้าวดออีกนะคะ มารอลุ้นค่ะมารอลุ้น
ว่าดอสิเขาถูกขวน เบา
ข้าวเบา อันนี้ข้าวหนักเนาะ
เขาปีเขาแต่ว่าเขาดอทางให้เรื่องข้าวเบา
เบิ้งค่ะหมากเขา แต่ละมัดแต่ละมัดค่ะโอ้ยหนักหลายหนักหมากค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่พรุ่งนี้ก็รู้นะคะ บรรยากาศ พักกินน้ำซะก่อนไอ้ เปิดเอาในตู้นะในตู้ ตู้กระติกนะ <laughs> มีสปอนเซอร์แล้วก็มีอัน มีสปอนเซอร์แล้วก็มีอันนั้น
โง่เขา
เออนี่นะ
โอ้ มันคือมาถึงกิน
ฮันเดซัน โอ้ ยังเหลืออันเอาไว้ให้อ้ายเด้อค่ะเด้อไว้ให้อ้ายผู้เพิ่นขนข้าวซอยค่ะป้าออนกันนี่เด่นน้ำมือป้าออนนี่ค่ะนี่ ป้าออนก็สิกินแล้วขวดหนึ่ง โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ถ้ารุ่นอ้าย
กองข้าวใหญ่อีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปหกเที่ยวแล้ววันที่ไอ้พัง พักเศร้าเมื่อยซะก่อน กินน้ำเย็นๆสิได้มีแห้งสู่ต่อ เลาะหยังน้อ
ได้ยินหรือเปล่าบุ
งัวเจ้าบ่นั่น อันใส่อัน ปลูกอยู่ค่าอยู่ เออ ปลูกอยู่ค่าอยู่เด้ เออแต่ว่าการบ่เป็นหยังดอกอันเอาไปกินโลด เออ ค่อยปลูกอ้อมอยู่หวะ ต้นยูคา เออ
ถ้าเราไม่อึดถ้าเราไม่ห้องก็ได้
ต้นยูคาแล้วละเขาก็ได้ขนอยู่เนี่ยไอ้ผังมาขนซอย เออยังอยู่ประมาณสองเที่ยวสามเที่ยวพอละก็แล้ว เขาก็ขอเออ
เนี่ยจะว่า
จังว่าอยู่
ฝนตกอยู่นี่
แม่นงัวจักโตล่ะงัวเจ้า โอ้
ที่น้อยมันก็ทำดอกม่วงดอกนิ้วเจ้าฝน
เออเห็น เขาปลูกอ้อมมาแล้วก็เป็นหยัง
หัวหาเขาตื่นโอ้ย
เป็นหยังดอกเอาคนเขามากินรอด เออ มันอาจจะกินบ่เบิดแต่ว่าได้เออ เออ เออ ฮะ ปลูกเบิดเลยอ้อมเบิดแล้ว นี่ยักแต่ทอนี่ยักแต่ทอคันหน้าตัวนี้ล่ะลงไปใส่กกข้อกกหม่องเนี่ยเขาพกเดี๋ยวพ่อได้ตันเดี๋ยวพ่อได้ลง แต่ว่าหันทั้งแต่ค่อยอ้อมเบิดแหละอ้อมมากขึ้นมาฮอดอันหม่องให้น้ำทางอ่ะล่ะ เออ แต่ว่าหันหญ้าหันหลายเนี่ยน่ะหญ้า ปลูกบดรอบปลูกบดย่ำมันพ้นน่ะนะเออ ว่าเป็นหยังเฮ็ดหญ้าได้ก็เอาคนย่างรอบกินโลด เออ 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 เอาคนมากินรอดตั้งแต่ อันเขาแล้วไปแสดงความขนาดเป็นสวยออกได้ขนาดนั้น เอาคนมากินรอด เออ แดดแดดแดดคัก เออ คนแล้วมื้อนี้การ เงื่อนไขรถเพิ่นมาสีแล้วก็แล้วดอกบัดนี้ โอ้บ่ว่าแล้ว เออ หมู่เขาเจ้ารถเกี่ยวเขาเจ้าก็ไปตากเนาะ เออ เอ้า ถ่ายคลิปไว้อีกตัวนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณ FC ทุกท่านนะคะ ป้าอรก็คุยกับเพื่อนบ้านนะคะ รู้จักกันนะคะ ทักทายรู้จักกันนะคะ
หมู่เดียวกัน
เขาเอาวัวนะคะ มาผูกโน่นนะคะ ข้างล่างสุดโน่นนะคะ เขาไม่เห็นต้นยูคาป้าอรนะคะ เขาก็เลยเอาวัวเขามาล่ามใส่แล้วนะคะ ข้างล่างโน่นนะคะ ป้าอรก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าหญ้าเยอะค่ะหญ้าเยอะหญ้าพันธุ์นะคะ เยอะ ป้าอรก็เลยบอกให้วัวเขาปล่อยให้เขากินไปเลย ถ้าเห็นก็ไม่ ธรรมดาเนาะวัวเนาะ ถ้ากินแล้วก็ไม่เป็นไรเราก็ปลูกเอาใหม่นะคะพ่อแม่พี่น้อง
พวกเราอย่าไปซ่ากัน
ค่ะ เราก็อยู่ใกล้กันก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ไม่ต้องซากัน
ค่ะ ขอบคุณคุณ FC ทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ